ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะก็วันนี้มาจากกรมสุขภาพจิตนะคะจะมาในนิยามของคำว่าเพื่อนนะคะจะสอบถามท่านรองอธิการบดีหน่อยค่ะว่า
สวัสดี ครับผม อืมครับ
นิยามเพื่อนแท้หรือว่าเพื่อนดีของท่านเนี่ย คิดว่าเป็นอย่างไรคะ
เพื่อนก็คงเป็นคนที่เราสามารถที่จะพูดคุยนะครับพูดคุยแล้วก็ระบายก็ได้เนาะระบายสิ่งที่เราอึดอัดได้ในขอบเขตของบางส่วนที่เราจะสามารถระบายได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนก็คือคนที่สามารถพูดและก็รับฟัง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการมีน้ำใจให้กัน ก็น่าจะประมาณ
ก็ ก็จะเป็นรับฟังระบายแล้วก็มีน้ำใจให้กันนะคะขออีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะ
ครับ
แล้ว คำเขาว่ากันว่าเพื่อนแท้ตายแทนกันได้ ท่านรองอธิการบดีมีความคิดเห็นกับประโยคนี้ว่ายังไงบ้างคะ
คิดเรื่องนี้เป็นสองส่วนนะครับคำว่าเพื่อนแท้ตายแทนกันได้เนี่ย ถ้าเรานิยามคำว่าเพื่อนเนี่ยหมายถึงคนที่อยู่กับเราใกล้ชิดกับเราพูดคุยกันทุกเรื่องเนี่ยเพื่อนอาจจะหมายถึงลูก ลูกก็เป็นเพื่อนได้
ค่ะ
สามีภรรยาก็เป็นเพื่อนกันได้
ค่ะ
มิติเนี่ยมันไม่มีข้อสงสัยแล้วมันตายแทนกันได้อยู่ละ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่มันเกิดจากการเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนที่เราร่วมผจญชีวิตมาด้วยกัน
ค่ะ
การตายแทนกันได้เนี่ยมันจะคุ้มค่ากับอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาจะต้องสูญเสียหรือไม่หมายถึงเพื่อนที่ถูกเขายอมตายแทนน่ะ
อ๋อ
เขาจะรู้สึกดีเหรอที่เพื่อนคนนี้ตายแทนกันได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคำว่าเพื่อนแท้ที่จะตายแทนกันได้เนี่ยผมมีมุมมองว่าเราต้องดูว่าการที่เราตายแทนเขาเนี่ยเขาจะมีความสุขไหม
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
คือ คำว่าเพื่อนเนี่ยใครก็ได้เช่นครอบครัวลูกภรรยาอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อันนี้เป็นคำตอบของท่านรองอธิการบดีนะคะ
ใครก็ได้ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ถ้าคำว่าเพื่อนเนาะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพใช่ไหมฮะก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ ช่วยเราพาเราไปส่งเสริมเรื่องสุขภาพที่ดีพาเล่นกีฬาพาออกกำลังกายหรือพาไป
ค่ะ
entertain พักผ่อนอย่างเงี้ยครับ
อ่า
น่าจะเป็นเพื่อนแท้ที่ดีครับ
โอเคค่ะขออีกสักหนึ่งคำถามนะคะแล้วเราจะอยู่ยังไงกับเพื่อนให้มีความสุขคะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วการอยู่กับเพื่อนที่มีความสุขเนี่ยก็จะมีหลากหลายกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือเรื่องกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องสุขภาพ เรื่องการส่งเสริมเรื่องความสุขเนาะ
ค่ะ
การพาไปพักผ่อนพาออกกำลังกายพาไปเล่นกีฬาหรือพาไปหาความรู้อย่างเงี้ยฮะ
อื
น่าจะเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ครับผม
ม โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ก็คำว่าเพื่อนนะคะ เพื่อนเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพื่อนมีความสำคัญในชีวิตของเรามาก เพื่อนดี เพื่อนดีแม้มีเพียงคนเดียวก็จะมีค่ามาก
ว้า
ค่ะ คำว่าเพื่อนก็คือเพื่อนจะเป็น เพื่อนของเราให้กำลังใจกันคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ แล้วก็ให้ความสำคัญให้กำลังใจเราในทุกโอกาส เป็นที่พึ่งพากันได้เสมอค่ะ ค่ะ
โอเคสุดยอดมากเลยค่ะอีกสักหนึ่งคำถามนะคะอาจารย์แล้วในสำหรับอาจารย์เองเนี่ยเพื่อนช่วยอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ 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 อ๋อ ก็ปกติก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นนะคะ ปกติก็จะไม่ค่อยพึ่งพาอะไรใคร เพียงแต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนที่ดีเราก็จะมั่นใจนะคะ เหมือนอาจารย์เนี่ยค่ะ ถ้ามีทีมงานที่ดี มีเพื่อนๆที่ดี น้องๆที่ทำงานก็เรียกว่าเพื่อนเนาะ ก็เราจะมั่นใจเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็รู้สึกว่ามั่นคง ถ้าเราเกิดหกล้มลงไปเงี้ยเพื่อนก็จะช่วยกันอุ้มขึ้นมาเลย อะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างตัวพี่เองพี่ทำโรงพยาบาล เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกอุดร เราก็มองว่าเราเองเราก็เป็นเพื่อนกับประชาชน คอยให้กำลังใจประคับประคองดูแลเวลาประชาชนหรือผู้รับบริการเจ็บป่วย มาให้การรักษาเอกอุดรก็จะเป็นเพื่อนของท่านคอยดูแล
ว้าวเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ ตลอดเลย ค่ะ
ตรงคอนเซปต์มากเลยค่ะอาจารย์คอนเซปต์ของเราก็คือเพื่อนแท้มีทุกที่เพื่อนดีดูแลใจนะคะขอบคุณสำหรับคำตอบของอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีที่ อ๋อเยี่ยมเลย ค่ะ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสรชีกระโทกครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรินทร์ด้วงคำครับ
ครับผมภาคภูมิแจ้งโคนาคครับ
ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเพื่อนแท้มีทุกที่เพื่อนดีดูแลใจมาถามอาจารย์ทั้งสามท่านเลยเนาะเดี๋ยวคำถามแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนแท้ เดี๋ยวขอถามอาจารย์แล้วกันเนาะใน
อืม
ส่วนที่รู้สึกว่า เอ๊ะ เราเคยมีเพื่อนแท้แล้วอยากให้เล่าถึง ความคิดเรื่องราวที่ตัวเองเคยพบเจอมาในชีวิตของเราค่ะ
ค่ะ
ครับผม เพื่อนแท้ก็ดูไม่ยากครับเวลาที่เราล้มเวลาที่เราแย่เนี่ยก็จะยื่นมือช่วยเสมอแล้วก็ช่วยเราดึงไปในทางที่ดีครับ
ยื่นมือมาช่วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แค่นี้นะคะ
อันนี้ครับเพื่อนแท้
อ๋อเพื่อนแท้คือคนที่คอยพยุงเราช่วยเหลือเรายื่นมือมาช่วยเราเมื่อเรามีปัญหานะคะ มีคำถามไหมคะ
นะคะคำถามต่อไปนะคะก็เดี๋ยวมาที่ทางอาจารย์ท่านนี้นะคะก็คือ หากต้องการได้เพื่อนแท้เนี่ยเราต้องทำตัวอย่างไรคะอาจารย์
ง่ายๆเลยครับคือบาง ในภาษาผู้ชายเขาเรียกว่าใจแลกใจนะครับเนาะ
ใจแรกใจค่ะ
เพราะว่าถ้า อย่างที่เราเห็นครับอย่างที่ท่านอาจารย์ภาคภูมิได้บอกไว้ครับว่าบางทีเราก็ต้องใช้รูปแบบของการ ให้กำลังใจกันไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมกันแต่อีกเรื่องนึงก็คือเราต้องใจแลกใจกันอันนี้คือสำคัญครับขอบคุณครับ
ก็จะมีใจแลกใจแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะสุดท้ายค่ะมาที่อาจารย์ตรงกลางนะคะคำถามก็คือ ให้เล่าเรื่องราวหนึ่งเรื่องที่ประทับใจเกี่ยวกับเพื่อนค่ะอ่ะ
เอาเลย
มอบไมค์ให้เลยค่ะอาจารย์
ครับ ก็ถ้าเป็นเรื่องราวที่ประทับใจนะครับ ก็ ที่ผ่านมามันก็จะเป็นชีวิตวัยรุ่นนะครับ แต่เราก็ ก็จะมีเที่ยวอะไรกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องราวประทับใจก็คือตอนที่เรา รู้สึกว่าเราไม่สบายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะ คอยช่วยเหลือเราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างมีทานข้าวหรือยังหรือคอยดูแลในรามที่เรา เจ็บป่วยหรือ เขาเรียกอะไรรู้สึกไม่ดีอะครับ ก็จะคอยกำลังใจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านร่างกายหรือจิตใจอย่างเงี้ยครับไม่ว่าเราจะเสียใจหรือพบเจอเรื่องที่เลวร้ายเงี้ยเพื่อนก็จะมาคอยถามว่าเป็นยังไงต้องการอะไรให้ช่วยไหมครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะมีเรื่องราวทั้ง เขาเรียกอะไรทั้ง ดีใจแล้วก็เสียใจเงี้ยเพื่อนก็จะมาคอยช่วยให้กำลังใจครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วิทยาศาสตร์ครับสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
วิทยาศาสตร์สาขา
วิทยาการ
วิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้ทางพี่เนี่ยมีคำถามด้วยกันสองคำถามเนาะคำถามแรกก็คือ การมีเพื่อนและการไม่มีเพื่อนเนี่ย มันดีอย่างไร ใครจะเป็นคนตอบเอ่ย โอเค
อันนี้ถือเลยเหรอครับ
ถือได้เลยครับ
ครับสำหรับการมีเพื่อนมันดียังไงนะครับ การมีเพื่อนมันก็ หนึ่งนะครับ ก็มีเพื่อนนี่แหละครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรคนเดียวครับ มี connection ไปนั่นไปนี่ ครับ ส่วนไม่มีก็ มันถามว่าไม่ดีไหมมันก็แล้วแต่คนครับว่าบางคนเขาก็อยากอยู่คนเดียว บางคนก็ชอบสังสรรค์อะไรอย่างนี้ครับ ครับ ประมาณนี้แหละครับ
โอเค ก็คือทั้งมีและไม่มีมันดีแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปคำถามต่อไปเลยค่ะ
เราก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะคำถามนี้จะถามว่าสองสัญญาณที่บ่งบอกว่าเป็นเพื่อนแท้มีอะไรบ้าง ใครจะเป็นคนตอบคะ
สัญญาณที่บ่งบอกว่าเพื่อนเป็นเพื่อนแท้นะครับผมหนึ่งนะครับผมเพื่อนคนนั้นจะ เล่าความลับที่ไม่เคยบอกใครให้ฟังนะครับผม อย่าง ครับอย่างที่สองนะครับ ก็จะชวนไปนั่นไปนี่ตลอดครับ และเวลาเราอยู่คนเดียวเขาก็จะอยู่เคียงข้างเราตลอดครับ
อ๋อ
เยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามีของรางวัลมาแจกน้องๆด้วยเนาะ
ว้าว
พี่ตั๊กค่ะ
เอาอะไรเอ่ย
ไข่มาแจกน้องๆ ให้น้องๆได้จับรางวัลกันเนาะ กาชาด
ให้เราจับรางวัล
มีแจกรถไหมครับ
โอ้ยิ่งกว่ารถอีกค่ะนี่100
มีเซอร์ไพรส์นะคะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
จับทุกคนเลยปะคะ
จับทุกคน
จับทุกคนเลย
เอาไปคนละฟอง ได้อะไรกันบ้าง
เลข2
หมายเลข2ได้อะไรคะพี่
หมายเลข 2คืออะไรคะพี่โน้ต
หมายเลข2เป็น ของเราเยอะมากน้องอยากได้อะไรระหว่างเฮลิคอปเตอร์ กับบ้านพร้อมที่ดินพี่ให้เลือกน้องอยากได้อะไร
อยากได้แฟนครับ
โอ้ย
ขอให้โชคดีในงานนี้นะคะ
ใช่เอาอย่างนี้ละกันในน้องบอกอยากได้แฟนพี่ให้สมุดไปจดรายชื่อแฟนนะคะ คนต่อไปอยากได้อะไร
ได้เบอร์อะไรคะ
ได้เบอร์อะไรคะ เบอร์ 1อันนี้ได้เบอร์2ใช่ไหม
เบอร์ 1 โอ้
ก็ในเมื่อเราให้สมุดไปจดรายชื่อแฟนแล้วเราให้กระเป๋าไปใส่ใจค่ะ
กระเป๋าใส่ใจนะคะ
อันนี้ได้เบอร์อะไรจ๊ะ เบอร์1อย่าแย่งกันเขียนนะคะอย่าซ้ำชื่อนะคะอันนั้นได้เบอร์อะไรคะเบอร์2อุ๊ย อุ๊ยเขาอยากให้เราเป็นคู่หรือเปล่า
กระเป๋าคู่
แต่พี่ให้อันเดียวนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มีอะไรอีกคะพี่อ้อม
โอเค น้องๆเคยเครียดกันไหมคะเวลาเรียนหรือว่าอยู่ที่มหาลัยอาจารย์ทำให้เราเครียดกันไหม ถ้ามีนะคะพวกพี่มีการ์ดค่ะเรียกว่าการ์ดดูแลใจเป็น
อาจารย์อยู่ไหมคะ
QR code ที่ให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปตรวจเช็คสุขภาพใจได้เพียงแค่น้องๆนะคะสแกน QR code ตรงนี้ค่ะจะเป็นแบบประเมินสุขภาพจิตที่เป็นแอปพลิเคชันให้น้องๆได้เข้าไปทำนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีความเครียดซึมเศร้าหรือแม้กระทั่งมีความคิดอยากทำร้ายตัวเองนะคะเดี๋ยวรายชื่อก็จะเข้าไปที่หน่วยงานสาธารณสุขแล้วก็จะมีนักจิตวิทยาหรือว่ามีพยาบาลโทรติด่ตามนะคะอันนี้ฝากไว้ให้น้องๆด้วยนะคะเพื่อที่จะดูแลใจเพื่อนๆเรารวมถึงตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ เอ ใช ใช่แล้ ว ค่ะ ใช่ค่ะ
มอบให้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
โอเค ให้อีกหนึ่งอันสองอัน ขอบคุณค่ะ
ครับผมเกียรติชัยวานิชครับเป็นรักษาการผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับถ้าเรื่องของนิยามของคำว่าเพื่อนเพื่อนแท้นะครับ ก็จะหมายถึงคน หรือหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดอันนี้มองไปถึงทุกๆเรื่องเลยนะครับว่าเป็นคนสัตว์เป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีความจริงใจดูแลกัน
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้
ค่ะ
ตัวเราเองก็ดูแลเพื่อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อนก็ดูแลเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
จะมองเรื่องของความจริงใจในการใส่ใจดูแลกัน
ค่ะ
นะครับ
โอเคก็หมายถึงรวมว่าก็คือทั้งสรรพสิ่งทั้งหมดเป็นเพื่อนแท้ได้ทั้งหมดในนิยามใช่ไหมคะขออีกสักหนึ่งคำถามนะคะอาจารย์แล้วอาจารย์อยากจะบอกเพื่อนแท้ของอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเราก็มีความปรารถนาดีนะครับ มีความจริงใจก็คือเป็นความรักเป็นพื้นฐานนะครับ ที่จะมอบให้กับคนที่เป็นเพื่อนแท้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทุกอย่างที่เล่ามานะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้กลับคืนมาก็คือสัมพันธภาพที่ดีนะครับ การดูแลกันการใส่ใจเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน อย่างนี้เราก็จะได้ตอบแทนกลับมา
โอ้ คำตอบที่สุดยอดมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์นะคะ